ก็มีความพยายามที่จะมุด <laughs> เข้าไปกินนม แม่หนุนนะ เจ้าเสือน้อย เจอยัง เจอไหม มุดไป มุดเข้าไป ใครกินแล้วออกมา ลืมตากันแล้วครับ ครบ7วัน ก็ลืมตากันหน่อยๆแล้ว แก๊งสี่กุมาร <laughs> โอเค กินไปนะ นี่นะครับ ว้าวุ่น วุ่นวายหน่อย หานมไม่เจอ ขาชิโดชิเดเลย ไปครับ ก็เอามาอัปเดตฝากกัน สำหรับ FC แม่หนุน กับเบบีไทเกอร์ หย่านมแล้วก็จะมีไปโคราช2ตัวนะ อุตรดิตถ์ ตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็รอค่าน้ำมัน พาไปส่งอยู่ งวดหน้าต้องเข้าแล้วนะแม่หนุนนะ โอเคปะ พาไปทำงานก่อนนะ บาย